สวัสดีครับ ครับเอาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู อ่าความแตกต่างนะครับ ระหว่างอาร์มพิเศษกับอาร์มธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า อาร์มพิเศษกับอาร์มธรรมดา อ่า ความยาวจะต่างกันเยอะไหมครับ ตัวนี้นะครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับ เอส เค ศูนย์สี่ห้า หรือเรียกว่า Mark ทู นะครับ ตัวนี้จะเป็นอาร์มพิเศษนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับจะเป็น CAT สามหนึ่งสอง เวอร์ชันอ่าเวอร์ชันสองนะครับ ดังนั้นจะเป็นอาร์มธรรมดาครับร้อยยี่ครับร้อยยี่ทั้งสองคันนะครับ รุ่นนี้ อ่าขนาดเท่ากันนะครับ จะมีร้อยร้อยยี่นะครับ ตัวร้อยมันก็จะอาร์มสั้นนะครับ อาร์มสั้นแล้วก็บูมก็จะเล็กกว่า อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า อาร์มพิเศษสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นรถ รุ่นที่อาร์มพิเศษนะครับ นี่ ข้างบนจะมีอ่ารูเปลี่ยนสลักให้สองตัวนะครับ ซูมิโตโมจะมีนะครับซูมิโตโม ซูมิโตโมฮิตาชิมีแต่โกบีกับโคมัสุ กับ อ่าไม่มีนะครับแคทน่าจะมีนะอาร์มพิเศษเนี่ย โกเบร้อยสี่สิบก็อาร์มพิเศษนะครับ แต่ไม่มีรูสองรู นี่ครับ คันนี้ระบบดีมากเลยครับ ระบบยังดีมาก อ่ายืดอาร์มหุบอาร์มเร็วนะครับ เบาหวิวเลย เพราะว่า อ่ายังเป็น ยังมีไฟไปช่วย solenoid อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เสียงเครื่องนิ่มเลยครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าตัวไหนที่มันทำให้ยืดอาร์มหุบอาร์มแล้วมัน ระบบมันเบาหวิวนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหม สายไฟยังใช้อยู่นะครับ ยังมีไฟไปเลี้ยงระบบ solenoid นะครับ ยังมี มันเลยทำให้ระบบการยืดอาร์มหุบอาร์มมันเบาหวิวเหมือนรถใหม่นะครับ สภาพก็ แห้งดีนะครับ แห้งดี ก็มีซึมตรงนี้นะครับ เกียร์ปั๊มครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยน O-ring ครับ เปลี่ยน O-ring ก็หายแล้ว มีแค่นี้นะครับ โดยรวมแล้วคันนี้สภาพเดิมดีมากเลย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ซื้อมา ถือว่าสะอาดมาก ถือว่าแห้งเลยแหละครับเนี่ย ระบบ ยังดีครับ แห้งดี เครื่องนิ่มครับ ปิดฝากระโปรงทำงานได้เลยครับภาคกลาง อาร์มก็จะมีเชื่อมมีอะไรมีเตะอยู่นะ อันนี้ไม่มีปัญหาครับ นี่ผมเอามาก็ให้นิ่งหนองล้างกระบอกล้างเกณฑ์ล้างอะไรใช้น้ำยา ผสมน้ำมันโซล่าครับล้างมันก็ดูสะอาดดีนะครับนี่ครับ ดูสะอาดสะอ้านดี แคทคันนี้ก็ล้างนะนี่ ล้างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปส่งอยู่ที่จังหวัดยะโสครับ เห็นน้องน้ำฝนบอกว่า อยู่ใกล้ อยู่ใกล้บ้านน้องน้ำฝนนะครับ เดี๋ยว ผมไปพรุ่งนี้ผมจะไป เยี่ยมบ้านน้องน้ำฝนหน่อยนะครับน้ำฝนดัมซิ่ง เดี๋ยวไปลองขับไปลองขับดูเจ้ามาร์คที อ่าน้องน้ำฝนหน่อยครับสาวฝนดัมซิ่งหน่อย ไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าอยู่บ้านเนาะพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เอา เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่า Mark ทู อาร์ม พิเศษกับ Cat สามหนึ่งสอง เวอร์ชันสอง จะยาวกว่ากันแค่ไหนอันนี้คือจอดแบบว่าหัวกับหัวเสมอกันแล้วนะครับ อ่าหัวเก๋งเสมอกันนะดูนะครับ ไม่ใช่ว่าจะจอด เอแต่มันเกี่ยวไหมวะหัวเก๋งเสมอกันมันน่าจะเกี่ยวนะ ถ้าใบแท็กมันไปคนละทางนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราวัดที่หัวเก๋งแล้วกันนะ หัวเก๋งเสมอนะตรงนี้นะดูอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เจ้าอาร์มพิเศษมันยาวกว่า แคท อ่าอาร์มธรรมดาเท่าไหร่ครับ มันดูช่วงครับ โอ้ดูช่วงแล้วก็รู้อยู่ ก็ห่างกันพอสมควรนะประมาณนี้นะครับดูครับ นี่นะ เฮ้ยห่างกันเยอะอยู่ด้วยล่ะ ประมาณ โอ้ ประมาณห้าสิบเซนได้นะครับความห่างครับ ห่างเยอะอยู่ห่างเยอะอยู่ดูครับ นี่ แต่ถ้าดูตรงนี้ห่างกันไม่เยอะนะ ดูตรงนี้มันดูไม่ออกนะครับเราต้องมาดูช่วงนี้ นี่ครับดูช่วงนี้นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ สามารถล้วงลึกได้คันนั้นล้วงลึกได้กว่าคันนั้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเลยทีเดียว อาร์มพิเศษ เปลี่ยนเหงือกเรียบร้อยครับโดยลุงชัยครับ ตัวนี้ใช้เป็นเหงือกของ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้จะเป็นฟันเล็กนะครับใส่เป็นห้าฟัน ของเดิมมาสี่ฟันนะครับของเดิมเป็นเหงือกใหญ่แล้วฟันใหญ่ อ่าเขาก็เลยต้องใส่มาสี่ฟันอันนี้เหงือกเล็กนะฮะฟันเล็กใส่ห้าฟันพอดีครับสเปคอ่าเหงือกก็หนึ่งร้อยสี่สิบเลย ใช้ฟันของ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้เลยนะครับตัวนี้ ฟันเล็กนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไป อ่าตรงใกล้ๆโรงจอดรถฝั่งนู้นนะครับ จะทำการสับ control ด้วยครับวันนี้ control ที่ได้มาก็คือว่า อ่าตัวนี้จะได้มาเป็น control สวิงหน้าหลังนะครับสวิงหน้าหลังผมจะทำการสับ control ให้เป็น control สวิงซ้ายขวา อ่าด้วยการ อ่า ถอดอันนี้นะครับด้วยการ นี่นะครับถอดน็อตหกเหลี่ยมนะครับสี่ตัวนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับหนึ่งนะครับ สองสามสี่นะครับแล้วก็ใช้การ อ่าหมุนแป้นมาทางนี้นะครับอันนี้สวิงมา สวิงหน้า เราจะหมุนแป้นมานี่พอหมุนแป้นมานี่ปุ๊บ มันจะกลายเป็นสวิงซ้ายทันทีเลยอันนี้สวิงซ้ายตัวนี้ดันนี้มาหน้านะ เราก็หมุนแป้นมานี่ กลับเป็นสวิงมันต้องมาอยู่นี่แล้วนี่เตะมานี่ รถคันนี้ครับสภาพภายในก็โอเคนะ ถ้าเทียบกับว่าอ่าด้วยอายุการใช้งานของรถแอร์เย็นครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยดู ภายในก็สะอาดดีนะ แล้วอย่างคันนี้ สมบูรณ์มากเลยดู เอ้า ตัวล็อก control ใช้ได้ครับด้วยการกดตัวนี้ลงไปนะครับ กดลงไปแล้วก็ผลักเข้ามานะครับ เอาตำแหน่งไหนเอาตำแหน่งนี้ปล่อยปึ๊บอ่า อ่าเห็นไหมล็อกแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่ตำแหน่งจะเสมอกันเลย หรือเราจะเอามาข้างหน้าอีกก็ได้ครับ นี่ ถ้าแบบนี้นะครับ แบบนี้จะขับยากเพราะว่า ตัวนี้จะนอนกว่าตัวนี้จะตั้งกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาขึ้นหน่อยนะครับ ไอบีบแต่วะ รถตู้ใคร เพราะฉะนั้นเราต้องเอาขึ้นนะครับไม่งั้นมือเราจะไม่สัมผัสกันนะครับไม่สัมพันธ์กัน กดตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นนิดหน่อย ประมาณนี้นะ อ่านี้ตรงแล้วนี่ตรงแล้วนี่ อันนี้ตรงเปี้ยเลย เฮ้ยมันใช้ได้เฉยเลยอ่ะ นี่ เฮ้ย ไอ้โคตรสมบูรณ์เลยอ่ะ ตั้งแต่ซื้อ Mark ทู มาเพิ่งเจอคันนี้แหละ แล้วระบบตัว Safety Control ยังใช้ได้เฮ้ย แจ๋วเลยเฮ้ย ไป เดี๋ยวเดินไป ที่โรงจอดรถก่อนนะครับ